ร่งครัดเลิศล้ำธรรมวินัย หลวงปู่ใฝ่ใจกรรมฐานงานแต่งธรรม หลวงปู่ชมเฟื่องขจรอักษรสมัย ภาษาไทยและรามัญท่านเลิศล้ำ พระปริยัติเล่าเรียนเพียงจดจำ สอนนักธรรมตรีโทเอกเสกมนตรอง เมื่อได้เป็นพระครูวินัยสารโสพลมงคลเลิศ ก่อให้เกิดบารมีสีผุดผ่อง ได้สร้างสรรค์ความดีงามตามคันลอง สิ่งถูกต้องหลวงปู่ให้ได้ร่มเย็น เมื่อได้เป็นเจ้าคุณบุญเลิศล้น ที่พระสุมงคลมุนีที่โลกเห็น คอยปัดเป่าโง่เจ็บจนพ้นรำเค็ญ สร้างสุขเย็นด้วยบารมีที่กลั่นกรอง เก้าสิบสามปีที่ก้าวไกลไปตลอด ชมสุดยอดคนประจักษ์หลักทั้งผอง เก้าสิบสามปีมีแต่ให้ใบบุญครอง ร่มโพธิ์ทองของพิมพาสาธุชน เก้าสิบสามปีที่ปฏิบัติอยู่ชัดแจ้ง ร่มธรรมแสงแห่งเมตตามหากุศล กราบสรีระหลวงปู่สุขมงคล พระคุณล้นพิมพาทั่วฟ้าดิน ไม่มีแล้วหลวงปู่ชมอุดมค่า ชาวพิมพาน้อมเคารพนบไม่สิ้น ไม่มีแล้วเสียงสวดมนต์คนได้ยิน เมตตารินรอยยิ้มอิ่มเอมใจ ร่มโพธิ์ทองผ่องผุดพุทธศาสตร์ งามบทบาทสมณคุณภูลสวัย ไม่มีแล้วหลวงปู่ชมอุดมชัย ศิษย์กราบไหว้ สักการะปณิธาน